ตอบคำถาม เงินเดือน เก้าพัน บาท ออกรถได้ไหม ก่อนจะไปออกรถนะคะ เช็คตามลำดับความสำคัญดังนี้ หนึ่ง เครดิตบูโร เคดี เคไม่มี เคเสียหรือเปล่า สอง ฐานเงินเดือน สาม ผู้ค้ำนะ ถ้ามี สาม ข้อนี้ ถือว่าโอเค อ่า เรามาตอบคำถามกัน เงินเดือน เก้าพัน บาท สามารถออกรถได้หรือไม่ นะ ปกติแล้วถ้าคุณออกเพียงคุณมีชื่อคนเดียวนะคะ ที่ไม่ได้กรณีกู้ร่วมนะ ชื่อคุณคนเดียวเนี่ย ออกได้นะคะ เรทราคารถอยู่ที่ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ คุณสามารถผ่อนได้สบายๆ ในเดือนละประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะ ออกได้ค่ะ ขอเครดิตดี หรือไม่มีเค กรณีไม่มีเค คุณเตรียมงบวางดาวไว้เลยนะคะ หาคนค้ำหนึ่งคน คนค้ำเอาแน่นอน เงินผ่านบัญชี แล้วก็สำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ บัญชีย้อนหลัง หก เดือนนะ ประมาณนี้นะคะ